แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อพอกันตอนดึกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นัดเจอกันกับแนวทางเลขฮานอยท่านผู้ชม ลงกันตอนกลางคืนนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าลงยามมื้อเช้า แอดมินลงสายเด้อท่านผู้ชม มันก็จะเป็นช่วงท่านผู้ชมช่วงใดเมื่อยแน่ก็ ยามมื้อคืนก็บ่ได้ลงเด้อท่านผู้ชมช่วงนี้ มาไวแน่เนาะค่ะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดท่านผู้ชมผลฮานอยเมื่อวานนี้ออกมาแล้ว เลขเด่นวิ่งรูดบ่มาเลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นวิ่งรูดเมื่อวานนี้หลุดท่านผู้ชม เข้าในสิบห้าคูวินสองห้า ได้บ่ท่านผู้ชมโชคมานกันบ่ เลขเด่นวิ่งรูดสองตัวนี่ หลุดเด้อค่ะเด้อหลุดบ่ได้ วิ่งได้อยู่แปด แต่ว่าหลุดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ หลุดเนาะค่ะเนาะเด่นวิ่งรูด เอ่อเข้าไป ในสิบห้าคู่วินคือสองหาท่านผู้ชมรอบฮานอยพิเศษ โชคหมานกันบ่น้อพี่น้อง เน้นเจาะบ่เข้าพร้อมเนาะค่ะเนาะเข้าไปในสิบห้าคู่วินท่านผู้ชมเน้นเจาะบ่เข้าเด้อท่านผู้ชม เอาท่านใดถือก็ดีใจนำท่านผู้ชม ท่านใดบ่ถือสู้กันต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะหรือว่าหยุดพักก่อนเด้อค่ะเด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์แนวทางตัวเลขค่อนข้าง จะเล่นยากอยู่เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น กำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อสามตัวกะ บ่เข้าบ่ไกลบ่เฉียดเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางกันเลยนะคะเนาะแนวทางตัวเลขเมื่อวานนี้ก็เข้าไป คู่เดียวท่านผู้ชม เข้าไปคู่เดียวหากท่านใดที่ เล่นสิบห้าคู่วินได้แล้วหยุดก่อนเด้อค่ะเด้อได้แล้วหยุดก่อนท่านผู้ชมเอามื้อนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขฮานอยมัดรวมสามรอบ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะเมื่อนี้ได้แนวทาง โตเก่าเด้อท่านผู้ชม แปดเก้าห้าเด่นโตเก่า หกสองสาม ได้เลขเด่นตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมทั้งเด่นและติดตัวเดิม เด่นแปดและเก้า สิบห้าคู่วินนะคะก็แปดเก้า แปดห้า แปดหก แปดสอง แปดสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าสอง เก้าสาม ห้าหก ห้าสอง ห้าสามคลิปนี้เข้ามาแล้วเบาๆหลายท่านผู้ชมเลขบ่เข้า เบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชมแอดมินว่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม หกสอง หกสาม และสองสามนะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม เด่นแปดและเก้าวิ่งแปดรูดแปดแอดมินเจาะให้ไปที่วิ่งแปดรูดแปดเด้อท่านผู้ชม หกคู่เด่น เน้นเจาะนะคะก็จะมีแปดห้า แปดหก แปดสอง แปดสาม สองสาม เก้าสาม แปดห้าแปดหกแปดสองแปดสาม เก้าสามและสองสามนะคะ มื้อนี้ย่านมาเลขพี่น้องท่านผู้ชม แอดมินบ่ย่านเบิ่นแต่ว่าย่านมาเลขพี่น้องท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์ บ่เบิ่นก็เลขพี่น้องแต่ว่า ย่านเลขพี่น้องมามากกว่าเด้อท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ถ่ายคลิปคือเก่าท่านผู้ชมขอเว้าให้มันหอดจักแปดนาทีเด้อค่ะเด้อแปดนาทีเก้านาที ท่านใดที่สนใจจะสั่งยาสีฟันกาแฟ ท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะเนาะทานกาแฟอยู่แล้วอยากจะมาลองทานกาแฟกับแอดมินหนูหน่อยสั่งได้เด้อค่ะเด้อกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม จะมีเขาชะงุ้มและโมโนนะคะสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะเนาะ โมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะโมโนจะเป็นตัวนี้นะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ส่วนเขาชะงุ้มนะคะเขาชะงุ้มจะเป็นตัวนี้นะคะ เขาชะงุ้มช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ แล้วก็ยาสีฟัน ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ช่วยบรรเทาอาการทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องส่งฟรีนะคะแล้วก็สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจสบู่ยาสีฟันกาแฟโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ